อาจารย์ครับ อาจารย์
เฮ้ยอะไรเล่า
โอ้ยตกใจมาเลยอาจารย์
ตกใจเลย
ผมก็ตกใจเหมือนกันครับ
อ่าฮะว่า
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ผมคาใจอยู่เรื่องหนึ่งครับผมที่ อาจารย์ให้ผมไปพาทีมงานไปทำพวกกำแพงซ้อนนะครับผม
กำแพงซ้อน
ครับผมอยากรู้ว่าที่อาจารย์ให้ผมไปทำเนี่ยมันให้ไปทำเพื่ออะไรครับผม
หลังไหนวะ
แถวแถวมินบุรีครับ
มีนบุรี
ครับผม
กำแพงซ้อนเหมือนมันว่า
คือมันอยู่มันเบิ้ลมันอยู่หัวนอนครับผมคือมันร้อนแล้วที่อาจารย์บอกว่าให้ทำเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันความร้อน
เบิ้ล เดี๋ยวหมายว่าเรื่องที่เบิ้ลน่ะเหรอเรื่องเบิ้ลต้องถามช่างหมีมั่ง
ครับผม อ๋อหมีช่างหมีว่าไงครับผม
ช่างหมีมันจะเรื่องเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอ่ะ
โอ้เรื่องเบิ้ลเบิ้ลนี่ผมชอบครับ
โอ้โห
เบิ้ล
เบิ้ลอะไรครับ
อะ เบิ้ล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 กำแพงครับ
อ๋อ
นึกว่า เบิ้ลเบิ้ลอย่างนี้
เออ ผมก็นึกว่าเบิ้ลมอไซค์ซะอีก
เบิ้ลอะไรครับอาจารย์ชอบเบิ้ลหรือเปล่า
เบิ้ลอะไร
<laughs>
กินก๋วยเตี๋ยวไง
อ๋อ
อร่อยก็ต้องเบิ้ลถูกป่ะเนี่ยเบิ้ลสองเบิ้ลสามประจำ
ครับ
เบิ้ลก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับ เดี๋ยว FC อาจารย์เขาคิดไปไกลครับ
เบิ้ลก๋วยเตี๋ยวเขาไม่คิดหรอกเขาคิดเองนั่นแหละช่างหมี ตกลงเมื่อกี้คุยกันถึงเรื่องอะไรนะ
<laughs> ที่อาจารย์ให้ไปเบิ้ลกำแพงขึ้นมาครับผมอยากรู้เหตุผลครับว่าเบิ้ลเพราะอะไรครับ
เบิ้ลเพราะอะไรนี่พูดถึงนี่บ้านหลังเดียวกันที่มีนบุรีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค คือหลังเนี่ยบ้าน perfect มากดีมากแต่ เจ้าของบ้านเนี่ยดวงเขาเนี่ยถูกกับทิศตะวันตก
อืม
ครับ
ฟังให้ดีนะดวงเขาถูกกับทิศตะวันตกแล้วเขาอยู่แล้วเขาเฮงจริง
ครับ
อืม
ๆแต่ แม่งร้อน ช่วงเย็นอะร้อน
ครับ
ก็ ต้องเบิ้ลเข้าไปอีกทีหนึ่งเป็นงานช่างเพื่อให้มันเขาเรียกว่ากันความร้อนไม่ให้มันร้อนมากอะคือมันเฮงก็จริงอะแต่ถ้ามันนอนแล้วมันร้อน พอช่วงตะวันตกดินเสร็จ ปูนมันก็อมความร้อนทีนี้ตอนเขาจะนอนกลางคืนเนี่ยความร้อนมันยังอยู่ไงแล้วมันก็หงุดหงิดอะอารมณ์เสีย
ครับ
ประเด็นก็คือว่าที่ป๊อปถามคือความหมายแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
คือช่างป๊อปกำลังถามว่าอาจารย์ให้เบิ้ลเนี่ยเพื่ออะไรคือไปเบิ้ลให้กับลูกค้าเสร็จแล้วก็มีความสงสัย
ครับผม
ก็ด้วยประการทีนี้ขั้นตอนการเบิ้ลกำแพงเนี่ย อาจารย์คิดว่ามันเป็นประโยชน์นะผมคิดว่ามันหลายๆท่านเนี่ยมองข้ามไปแต่เป็นวิธีการช่างที่ผมคิดว่า ดีมากๆผมว่าเรื่องเบิ้ลยังไงก็ต้องถามเขาอยู่ดีแหละ
ครับ
ครับผม
อ้าว
นั้นเชิญช่างหมีนะครับ
ครับมันมีทั้งชั่วคราวแล้วก็ค้างคืนครับอาจารย์
เอ้ยใช่เหรอครับผม
โอ้
<laughs>
<laughs> ผมล้อเล่นครับมันจะมีการทำแบบชั่วคราวแล้วก็ถาวรครับอาจารย์
ชั่วคราวก็ชั่วคราวถาวรก็ถาวรมาค้างคืน
อ๋อเออ ตั้งขืนงงเลย
อยู่ในใจมันไง
อ่า
ต่อเลย
ครับอย่างกับถ้าเราทำชั่วคราวใช่ไหมครับเราก็จะมีเดี๋ยวนี้ก็มีวัสดุครับก็เรียกโครงผนังเบาครับเราก็สามารถเบิ้ลใส่กำแพงได้เลยครับ
โครงผนังเบาถูกไหม
ใช่ครับอาจารย์ใช่ครับเราก็เบิ้ลโครงไปแล้วอาจจะมีการความร้อนด้วยใยแก้วครับหรือว่าฟอยล์กันความร้อนครับ
โอเคโอเค ใยแก้วหรือฟลอยด์กันความร้อน
ใช่ ฟอยล์กันความร้อนใช่ครับตอนนี้วัสดุใหม่ๆก็มีเยอะครับแล้วเราก็ยิงแผ่นยิปซัมบอร์ดเข้าไปครับ
ครับ
แล้วก็ทำการฉาบทาสีให้เหมือนผนังจริงเลยครับมันก็จะเบิ้ลแล้วก็ กันความร้อนได้อีก ช่วยได้อีกครับช่วยได้อีกเยอะ
คือเบิ้ลแล้วก็กันความร้อนได้อีกด้วยเท่ากับว่าที่เมื่อกี้ช่างป๊อปเขาพูดถึงเนี่ย มันก็กันความร้อนได้ถึง2ชั้นจากที่เบิ้ลกำแพงแล้วแล้วก็มีฟอยล์เข้าไปอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้มันมีคำถามหนึ่งที่เมื่อกี้ช่างป๊อปถามผมผมก็ถามช่างป๊อปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ช่างป๊อปฉายาเขาช่างป๊อปรอบคอบอยู่แล้วผมเห็นที่ช่างป๊อปไปทำให้ลูกค้า
ครับ
ไอ้เรื่องฟอยล์เรื่องอะไรต่างๆทำไมมันถึงใช้เวลาอยู่พอสมควรในการที่จะกะว่ามันต้องเป็นยังไงอธิบายตรงนี้นิดนึงอยากรู้
ก็คือว่า คือที่ส่วนที่เราทำเนี่ยจะเป็นอิฐมอนนะครับผมมันอิฐแดงมอญคือม
ครับ อืมั
นเป็นชนิดที่แบบตันมันเป็นดินเผาครับผมว่าง่ายว่ามันเป็นดินเผามันจะเก็บความร้อนมันจะโต้จากความร้อนได้เยอะ
อ่า ครับ เดี๋ยวมันเป็นดินเผา
ครับผม
มันเก็บความร้อนคือช่างป๊อปกำลังจะสื่อว่าความร้อนของแสงอาทิตย์เนี่ย
ครับผม
ไอ้ดินเผาเนี่ยมันจะอมไว้นานถูกไหม
ใช่ครับผม
โอเค
ผมไม่นานคือแล้วพอเราฉาบไปอะไรไปเนี่ยครับผม
อืม
มันจะเกิดการ มันไม่ระบายออกครับผมคือระบายออกน้อยมากครับผม
อ่า ครับ
เพราะว่ามันเป็นชนิดที่ตันเหมือนเราคือถ้าเกิดให้นึกภาพเหมือนกับปูนที่เราเทกำแพงแต่ว่านี่ไม่ใช่คือมันเป็นอิฐครับผมมันทำให้แข็งแรงด้วยคืออย่างหนึ่งคือแข็งแรง
อ่า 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 ครับ
ครับก่อฉาบก็คือว่าแข็งแรงมากครับผมแล้วก็มีการเชื่อมแบบว่าเจาะยึดเหล็กอะไรเงี้ยครับผมเพื่อให้มันแข็งแรงมากขึ้น
ครับ อืม คืองี้ช่างหมีไอ้ร้อนไม่ร้อนตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเอางี้หลักกายภาพเนี่ยคนเราเมื่อมันนอนตำแหน่งที่มันร้อนๆเนี่ยมันก็อารมณ์เสียนะ
ใช่ครับ
หงุดหงิด
ครับผม
หลักฮวงจุ้ยก็ถึงแม้ว่านอนถูกทิศแต่มันก็ส่งผลกับสุขภาพเพราะมันนอนแล้วมันร้อน
ครับ
ทีนี้วันนั้นผมเข้าใจตรงที่ช่างป๊อปพูดแล้วที่ผมถามช่างหมีว่าที่วันนั้นช่างหมีบอกกับลูกค้าเขาว่า
ครับ
เวลาที่เราหันหัวนอนตรงนี้แล้วเราเบิ้ลเข้าไปตรงนี้เนี่ย มีความจำเป็นที่ช่างผมคุ้นๆว่าช่างหมีบอกเขาว่าเรื่องฝ้าเพดานก็มีผล
ครับ
หมายความว่าฝ้าเพดานเขาเป็นยังไงมันต่ำไปหรือยังไงอธิบายให้ฟังนิดนึง
มันต่ำไปครับมันไม่โปร่งครับ
อ่าอ่าอ่า
มันก็ทำให้ดูแบบอึดอัด ครับแล้วบวกกับความร้อนที่มันระบายออกมาจากกำแพง
อืม อ่า
ตอนคือมันก็ดูอึดอัดครับเปิดห้องเข้าไปบางทีแบบอื้อหือไม่อยากจะนอนเลยครับอาจารย์
อ้าว
ใช่ครับ
คือที่ผมพูดตรงเนี้ยสรุปแล้วก็คือว่าช่างหมีคือผมคำนวณแล้วก็เลยให้ลูกค้าเขา เปิดหน้าต่างอีกบานหนึ่งที่มีอยู่แล้วซึ่งเขาไม่เคยเปิดเลย ไม่รู้เขากังวลอะไรหรือว่าเขาแบบเขาเคยชิน
ครับ
ช่างหมีก็แนะนำเขาวันนั้นแล้วปรากฏว่าตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ดีก็เปิดหน้าต่างอีกบานหนึ่งให้อากาศถ่ายเท
ครับ
แล้วก็เบิ้ลกำแพงที่เมื่อกี้ช่างป๊อปได้คุยไปแล้วนี่แหละครับคือทิศตะวันตกที่หลายคนกลัวว่าไม่ดีแต่ถ้าดวงไทยถูกกับทิศตะวันตกทำไม
ครับ
เฮงครับ
เฮงนอนได้ดี success มีความสำเร็จทีนี้มีข้อสงสัยอย่างหนึ่ง
ครับ ครับผม
สงสัยไหม
สงสัยครับ
วันนั้นเนี่ยตอนที่กำลัง คุยกับลูกค้าเสร็จแล้ว ช่างหมีบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อฟอยล์
ครับผม
กับซื้ออะไรไม่รู้ แม่งหายไป5 ชั่วโมงอ่ะ
แต่ว่าผมไม่
คิดว่าไปซื้อฟอยล์จริงไหม
ผมว่าน่าจะไปซื้อฟอยล์นะครับผม
อ๋อ
ที่บ้านน่าจะของขาดนะครับผม
ซื้อฟอยล์จริงๆเหรอ
ครับผม
เชื่อเหรอแต่ว่าหน้าตามเดินกลับมาช่างชื่นเลยนะ
ผมก็ไม่รู้อะแต่ว่าเห็นเขาบอกของขาด
ปึง ปึงปังมาเลยหรือเปล่า
ใช่5 ชั่วโมงไม่น่าจะซื้อฟอยล์เพราะว่าอยู่ใกล้ๆไซต์งาน
อ๋อ
ฝากไว้ให้คิดแล้วกันว่าช่างหมีไปซื้อฟอยล์นานไปไหน
ครับผม
โอเคช่างหมีไม่ต้องเฉลยนะเดี๋ยวเขาก็คิดกันได้อยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวตำรวจมาล้อนะ
ตำรวจมารอ โอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ